ระหว่างทักษิณกับเศรษฐาซึ่งเขาจะเดินทางไปพบกันนะพี่น้องคิดว่าใครคือนายกตัวจริงและทักษิณเนี่ยเป็นคนเชียงใหม่นะครับนะแล้วก็นายกก็เป็นลูกน้องไม่ใช่นะเป็นทีมงานของทักษิณ เพราะนั้นก็ฝากไปยัง นายกเศรษฐาและก็นายกทักษิณ และก็นายกอุ๊งอิ๊ง นะ อยากจะรู้แล้วกันว่านายกในระบอบทักษิณเนี่ย จะแก้ปัญหาคนเชียงใหม่อย่างไร บ้านเกิดเมืองนอนตัวเองนะครับคุณทักษิณครับลองไปแก้นะครับเรื่องที่เกี่ยวกับฝุ่นพิษเนี่ยนายกเศรษฐาพรรคเพื่อไทยครับ นะเดินสายลงพื้นที่จัดอีเวนต์ วันละ 7-8 ที่เดินสายไปต่างประเทศ อ้างว่าเจรจาการค้าเห็นไปเดินตาม ห้างตามอะไรต่างๆนะครับใช้งบประมาณแผ่นดินในการเดินทางไปฝรั่งเศสไปอะไรต่างๆมีอุ๊งอิ๊งด้วย นายกรัฐมนตรีคนที่3ของประเทศไทยก็มีเศรษฐามี ทักษิณมีอุ๊งอิ๊ง นะครับนายกตระกูลชินวัตรและเครือข่ายชินวัตรนะครับ นะปัญหาเศรษฐกิจเศรษฐาก็ยังแก้ไม่ได้ นะครับวันๆก็คิดอย่างเดียวจะกู้เงินมาแจก ตอนนี้เป็นไงแจกได้หรือยังอ่ะกู้เงินยังไม่ได้เลยกฎหมายก็ยังไม่ออกพี่น้องคิดว่าคนละหมื่นจะมีโอกาสได้ไหม พรรคเพื่อไทยหาเสียงไว้เรือธงนะครับ ขออนุญาตเป็นปากเป็นเสียงให้กับคนที่เลือกพรรคเพื่อไทย 10,000 บาท กี่โมง 10,000 บาทกี่โมงได้ครับมาพูดภาษาวัยรุ่นนะผมคนแก่แต่พูดวัยรุ่น 10,000 บาทกี่โมงครับคุณทักษิณ นะคุณอุ๊งอิ๊งเราไม่ต้องไปถามเศรษฐาเศรษฐาเขาไม่ได้เป็นคนคิดนโยบายทักษิณคิด เศรษฐาทำถามทักษิณกับอุ๊งอิ๊ง พ่อลูก กี่โมงได้คนละหมื่น เงินดิจิตอลที่จะแจกคนละหมื่น500,000 ล้านกี่โมงครับคุณทักษิณคุณอุ๊งอิ๊ง อันที่สองค่าแรงขั้นต่ำ600 บาทกี่โมงครับ เงินเดือนปริญญาตรี 25,000 กี่โมงครับกี่โมงครับ นะรถไฟฟ้าในกรุงเทพ20 บาทตลอดสายกี่โมงครับ นะถนนพระราม2นะครับ7ชั่วโคตร7ชั่วโคตร นะครับ7ชั่วโคตรกี่โมงครับ นะครับรัฐบาลเศรษฐารัฐบาลทักษิณรัฐบาลอุ๊งอิ๊งได้แก้ปัญหาอะไรบ้างนอกจาก เดินสายลงพื้นที่อย่างเดียวการเดินสายลงพื้นที่ก็คือการจัดอีเวนต์การหาเสียงใช่หรือไม่ นะครับอันนี้ก็เรียนพี่น้องประชาชนเพื่อทราบ พี่น้องนะครับเราก็ทวงถามมาทุกวันครับ เราไม่ได้มาด่ารัฐบาลหรืออะไรต่างๆเราเป็นปากเป็นเสียงคุณหาเสียงไว้คุณต้องทำให้ได้ นะครับต้องทำให้ได้นะครับก็ฝากพี่น้องสื่อมวลชนก็ทำหน้าที่เหมือนผมครับตามนะครับรัฐบาลหาเสียงไว้ยังทำอะไรไม่ได้เลยสักอย่างหนึ่งเอาไงดีครับ นะพี่น้องว่าไงนะครับ นะครับยังทำอะไรไม่ได้เลยนะครับวันๆก็เดินสายลงพื้นที่ นะครับอันนี้ก็ฝากไว้ นะครับ เรียนพี่น้องประชาชนนะครับ เรียนพี่น้องประชาชนที่เคารพ นะครับ เดี๋ยวสักครู่นะ พี่น้องคิดอย่างไรกับรัฐบาลชุดนี้นะครับนะสิ่งที่หาเสียงช่วยทำหน่อยครับ คนไทยลืมง่ายหรือเปล่าครับแชร์แล้วครับ นะครับ นะสิ่งที่รัฐบาลเพื่อไทยทำสำเร็จคือทักษิณกลับบ้าน2กลับบ้านแบบเท่ๆไม่ต้องติดคุกแม้แต่วันเดียว3ได้รับการลงโทษ4ออกจากคุกนี่คือนโยบายที่พรรคเพื่อไทยทำสำเร็จใช่หรือไม่ใช่หรือเปล่าครับ นะพี่น้องประชาชนเขาบอกนะฮะเป็นผลงานที่ตัวตนก็คือเอาเจ้าของพรรคคือคุณทักษิณ กลับบ้านและไม่ต้องติดคุกและปัจจุบันออกจากคุกแล้วเท่ๆหรือไม่อันนี้ก็คือสิ่งที่พี่น้องประชาชนถามนะครับ ก็เรียนให้พี่น้องประชาชนได้ทราบกันนะครับเดี๋ยวเราจะดูนะครับว่ามีอะไรบ้างที่น่าสนใจ นะครับวันนี้วันอาทิตย์ก็คุยสบายๆครับ นะ นะครับ นะครับมีอะไรนะครับเรื่องฝุ่นพิษนี่หนักนะครับ ผมอยากจะพูดย้ำๆแม่งทุกวันน่ะเช้าขึ้นมาก็พูดทวงถามไปยังนายกทักษิณนายกอุ๊งอิ๊งนายกเศรษฐา นะทุกวันนี้ประเทศไทยปกครองด้วยระบอบทักษิณกลับมาเหมือนเดิมแล้ว ระบอบทักษิณกลับมาเหมือนเดิม สมัยก่อนก็ขับไล่ไปตอนนี้ก็กลับมาเหมือนเดิมนะครับดูที่ว่าเศรษฐกิจก็ตกต่ำทุกสิ่งทุกอย่างตกต่ำหมดยกเว้นราคาทอง ราคาทองพุ่งกันไป 3,500 35,000 36,000 นะใครใส่ทองก็ระวังจะโดนกระตุกสร้อย โดนชิงทรัพย์ปล้นทรัพย์โดนฆ่าตายนะครับเพราะฉะนั้นใครอย่าใส่ทอง ไม่จำเป็นนะครับอย่างแม่ผมเนี่ย80กว่าจะ90แล้วเนี่ย ผมไม่ให้ใส่อะไรเลยเงินทองก็ไม่ต้องพก นะเพราะอะไรเดี๋ยวมันกระชากกันตายเลย นะก็เตือนภัยนะครับใครที่มีทองมีอะไรอย่าโชว์มาก นะเดี๋ยวจะตายไม่รู้ตัว นะครับเพราะทองแม่งบาทเข้าไปละ 35,000 36,000 เนี่ยครับยุครัฐบาลทักษิณรัฐบาลอุ๊งอิ๊งรัฐบาลเศรษฐาเนี่ยทองแพงครับ คราวนี้ทองแพงปุ๊บเป็นไง นะครับแล้วคนจนมีทองไหมไม่มี คนจนมีทองก็ไปขายหมด นะต้องเอาไปจำนำบ้างไปขายบ้างแล้วก็เอาเงินมาจ่ายค่าเทอมค่างวดค่าบัตรเครดิตค่างวดรถงวดบ้าน นี่คือสภาพปัจจุบันของพี่น้องประชาชนในยุคที่เพื่อไทยเป็นรัฐบาล นะครับนะทองก็แพง ดอกเบี้ยก็แพง นะครับดอกเบี้ยก็แพงครับ ดอกเบี้ยหมายถึงดอกเบี้ยอะไรครับดอกเบี้ยเงินกู้ ใครไปกู้แบงค์นะครับดอกเบี้ยก็สูงสุดก็เท่าไหร่แล้ว15 18บัตรเครดิต23 28ไปไง แต่เวลาเอาเงินไปฝากธนาคารดอกเบี้ยร้อยเท่าไหร่ครับ1% ครับ ก็ฝากรัฐบาลฝากธนาคารประเทศไทยไปดูแลนะเวลาผมเอาเงินไปฝากเนี่ยอย่างผมเนี่ยก็มีเงินฝากประจำด้วย แต่ไม่ได้มีเป็นร้อยล้านนะ ก็มีตามฐานะ นะเราประกอบอาชีพมาเสียภาษีมาจนตอนนี้อายุ60แล้วเนี่ยก็มีเงินฝากประจำได้1%แต่เวลาพี่น้องประชาชนไปกู้เงินจากธนาคาร15%นะถ้าบัตรเครดิตก็20%ถ้าผมจำไม่ผิดถ้าสินเชื่อส่วนบุคคลก็28%ต้นทุนเงินที่ธนาคารเอามาปล่อยกู้ให้กับประชาชน1%นะครับห่างกันเท่าไหร่20 กว่าเปอร์เซ็นต์ รัฐบาลเศรษฐาแล้วก็ธนาคารประเทศไทยก็ลองไปพิจารณาดูนะไม่แปลกใจว่าธนาคารแม่งกำไร แต่ละธนาคารก็เป็นหมื่นเป็นแสนล้านแต่คนไทยแม่งไม่มีจะกินและที่สำคัญคือไม่มีจะแดก ก็ขออนุญาตใช้คำหยาบคายหน่อยเพราะว่าบางครั้งพูดจาสุภาพเนี่ย แม่งไม่ได้กระแทกต่อมสำนึกอะไรของนักการเมืองผู้บริหารชาติบ้านเมืองคือพวกมึงไม่ได้สนใจหาเลยประชาชน เวลาเอาเงินไปฝาก นะ1%อย่างผมเนี่ยผมก็มีเงินฝากประจำแม่ง1%นะครับ แล้วเวลาแม่งไปปล่อยกู้ธนาคารมันก็เอาเงินของเราที่มันจ่ายให้เรา1%แม่งไปปล่อยกู้15% 18% 20% 23%นะครับพอไม่จ่ายปุ๊บเป็นไง จ่ายน้อยแม่งก็ไปหักดอกเบี้ย นะหักดอกเบี้ยก่อนที่มาหักต้นเงิน สุดท้ายบ้านช่องก็โดนยึดหมด ธนาคารแม่งแต่ละแบงก์กำไรเป็นหมื่นล้านหมื่นล้านหลายหลายหมื่นแม่งก็รวยหมดแต่คนไทยไม่มีจะกินและที่สำคัญไม่มีจะแดก พี่น้องเห็นด้วยก็กดไลค์กดแชร์ครับ นะหน้าที่ของพี่เดย์ก็คือเป็นปากเป็นเสียง งานหลักก็คือตื่นขึ้นมาเรียกตีน นะวันใดถ้าไม่เรียกตีนชีวิตแม่งเหมือนขาดอะไรไปบางอย่าง นะตื่นขึ้นมาก็ต้องเรียกตีนก็เป็นปากเป็นเสียงครับ